Ulti พี่เกิดแล้วมิก
มันมันเป็นการแบบว่าไงวะจับมาพี่ไม่ต้องพี่จับใครเลยกดอีค้างไว้ ให้โดนคนพี่ให้โดนคน
กด กด E ครับ
จับจับมันจะจับตึงอะพี่
ไม่ไม่ ulti พี่อะโอ้โอ้
อะไรพี่จะล็อกไว้อ่านั่นแหละ
โอ้
มันจะเบี่ยงไปมา
แล้ว skill R พี่อะคืออะไรวะ ulti R สิ
อ่ามันเป็นการทำลายกำแพงเฉยพี่
มันเก่งเลย เฮ้ยพี่พี่พี่เอาเอา
เพิ่มมา
เอ้ยเอาเพื่อนเพื่อนไปเอาเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน
เอาไปไปไป
เออไป อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
ดีนะอยู่กับเพื่อนดิ
โอ้ย
คิดว่า
โอ้ยเราสามคนอยู่ตรงเนี้ยดีแล้ว เฮ้ยกูเกลียดสกูตัวกูมากเลย
ผมแม่งแม่งโหดจังวะ
นี่ศิษย์อาจารย์นี่เออว่ะในเรื่องมันเป็นศิษย์อาจารย์กันเนี่ย
เล่นอะไรพี่อยู่กันแหละเชียร์อยู่กันอยู่กัน
ในเรื่องเป็นศิษย์อาจารย์กันเนี่ย เฮ้ยกูจับไม่โดนใครเลย จับขอจับหน่อยโอ้เออไม่จับไม่ให้จับงี้ แหมขอจับหน่อยขอจับหน่อยได้ไหมจ๊ะขอจับหน่อย ตัวกูเลี้ยวไงเนี่ย เอ่อเวลากด skill เลี้ยวเลี้ยวไงวะ เอ้ยอาจารย์
อ่าพี่
อาจารย์ลูกศิษย์จะตายแล้วนี่
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่ผมตายแล้ว
ชุบก็เหี้ยละ ไอ้เหี้ยอาจารย์ไปงี้ลูกศิษย์จะเหลืออะไรเฮ้ย
ผมตายแล้วผมตายแล้วเฮลมี
โอ้ โอ้ อาจารย์โอ้อาจารย์กิ้งลูกขนุนเลย เหี้ย
จะตายแล้วจะตายแล้วเอาตายหมดเลย
โอ้กูตายแล้วโอ้กูตายแล้วมันตายหมดเลยกูตายแล้วกลับมาแล้ว
สวย
全員セーフエリア内にいるよね。よっしゃ。
ยศชา โอ้ยยิงหันหน้าจอช้าอยู่ เล่นกันหนึ่งหนึ่งรีเฟกวัยรุ่นเนี่ยพี่ตายนานแล้วนะบอกต้อง ขอจับหน่อยได้ไหมจ๊ะหมอบตรงไหนวะ
กดซีพี่กดซี
อุ้ยลืม <laughs> เออสอนเล่นนะสอนเล่นนะแต่แต่พี่ skip ไปดิ เอ้ยมึงยิงไกลมึงโอ้ยโจมตีไกลได้ขี้โกง
แอบตีหน่อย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  เอาโดนด้วยเดี๋ยวนะ
เออ เอาตกเอา
พี่ไกลพี่อ๋อพี่บอกพี่บอก
วิ่ง ไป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  เห็นเดกูเอ้าเดกูเลย
敵を倒した。好調だ。
กูปีนเป็นแมงมุมเลยเอสเค เออกว้างขยะเลย เอาก่อน
เอาเชนออกละ
อะไรมาให้กูจับด้วย
ขอดูดอัตลักษณ์หน่อยขอดูดอัตลักษณ์เอ้า
เอา
ชนะเหรอ
เอออ้าว
เอ้าเอาเราชนะเอาพี่บอกเราชนะแล้วเอ้า
เนี่ย คือ คือเราอ่ะ อ่ะเล่นไปเล่นมาชนะเฉยเอ้า
ชนะแบบงงๆ
อ่ะโอ้ยอะไรวะเล่นมาเลยเออ
ชนะคนงงอ่ะชนะงงจัง
เฮีย ชนะได้ไง โอ้ กูได้ตีกันชาติหน้าไหมเนี่ย Let's go ไปสุดยอดฮีโร่ในอนาคตกับขยะสังคมในอนาคต <laughs> อุ้ยนางเอกนี่ครบแก๊งเอ้ย เฮ้ยไป
เขาเริ่มเข้าแก๊งกับเราอีก
พร้อมพร้อมครบแก๊งเลยอะนางเอกพระเอกตัวโกง เฮ้ยมี skin คอมโมระล่างล่างปัจจุบันด้วยว่ะเจ๋วว่ะ คือตัวพี่อ่ะในเรื่องอ่ะมันเตะต่อยใช่ไหมแต่ในเกมอ่ะกูเห็นแต่ดีดนิ้ว แปะแปะต่อยไงวะ
ลงไหนพี่ลงไหนลงไหน
เออลองจ้ำจี้มคือปอบแปะไปดิว่าเราจะลงไหน
เพื่อนเราลงนี่อ่ะ ตรงตามไหม
เอาเอาตามตามตามโป๊ะ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ย ลงตรงไหนก็เฮี้ยถ้าไปลงบนสุดอะ
โอ้พี่ผมเปิดมาผมเห็นใครบินไปได้โอ้โห
ขี้โกงว่ะ ไอ้เหี้ยกล่อง skill บาคุโก เราจะปีนทำไมเราจะขึ้นไปทำไมวะในเมื่อเราปีนได้
วันนี้เดินเร็วกว่าพี่
ไอสัตว์ติดรั้ว <laughs> เอ้าแล้วกูตกโอ้กูตกยาวเลย พี่กำลังไป แล้วแม่งไปไม่รอกูเลย อุ้ยเอากูยิงใหญ่ไม่ได้ พี่ถูกยิง พี่ถูกดาบี้ยิง ช่วยด้วย
ผมกำลังสู้คนอยู่พี่
ผมละช่วยด้วยนี่เด็กกูเอง <laughs>
พี่โมผมไม่ใช่ละ เว้ยเว้ยอย่าละหนีก่อน ถอยกันพี่ถอยกันตอนนั้นเยอะมากพี่ฝั่งขวาคนเยอะมาก
อยู่ไหนกันอะ
หมวกฝั่งซ้ายพี่ซ้ายพี่ซ้ายพี่ดูฝั่งซ้ายดิ
ไหนไหน
กูงงนะมึงรู้ไหมนี่
ปี เขาบอกว่า เอ่อ ข้างหน้าพี่อ่ะมีอยู่มีอยู่สองตัว
เยอะมากพี่เยอะมากพี่ผมผมไปใส่คนมาเมื่อกี้ผมหนีละ เว้ย
คัดชัง คัดจังนี่เด็กกูเองนะ ตบกูขี้อะไรสัตว์ โอ้ โอ้ยโอ้ยกูเพื่อนออกนานแล้วนะเฮ้ยเพื่อนไม่ออกว่ะ รอดูอยู่
อุ้ยอุ้ย
คุมแล้วคุงอย่าเพิ่งไปไหนนะพี่ไปละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขยับเลยพี่โคตรเหี้ย ไปไปเอาดีกว่าโอ้ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
โอ้ยอะไรวะโอ้ย โอ้ยไม่หนุกเลยอ่ะไม่ดูยีซุปชุบไงวะ ไม่เป็นไรแล้วทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าฉันมาแล้วยังไงล่ะ
เว้ย ยุ่งเลยนะ
<laughs> โอ้ยมึงต่อยออกไหมเกรงใจกล้ามกูด้วย เฮ้ย กระโดดสูงเชียว ไอ้เหี้ยออกไหมเดกูก็เกรดเอ
เอาพี่หมูมันมีดีมาได้อยู่พี่ พี่ต้องกด V ดิ
กด วี
V V V กดรัวๆพี่กดรัวๆนั่นแหละ
เอ้ย
ไม่รู้
เออเออว่ะมันต้องงี้อ้าวงั้นเดกูก็เอาไอ้เหี้ย
ไม่
ไอ้แมงเอ้ยแมงเอ้ย
เล่นแต่ตา
กดวิ่งเข้าไปกดวีเออ โอ้โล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  เนี่ยกดวิ่งไปอย่างเงี้ยแล้วก็กดวีอืม
โอ้พี่คือเราเล่นตั้งนานเราเพิ่งรู้ว่ามันกดพีธรรมดาได้ด้วย
โอ้ยโอ้ย โอ้เรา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 
โคตรแย่มันกดทีธรรมดาด้วยไม่บอกกันว่า ยังไงพี่เราไม่น่าข้ามเลย
โอ้ เกมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเกมมันบอกอะแต่เราไม่ได้อ่าน
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนผมว่ามันไม่ปลอดภัย
อ่าอ่าตั้งไงตั้งงี้นะตั้งงี้นะเออ
เดี๋ยวตรงนี้พี่ตรงไหนพี่ตรงนี้นะพี่
มึงมึงมึงเออโอ้โหแย่อยู่กับเราจมุมเลย
ตรงนี้ปะ
อ้าว
เราปล่อยเพื่อนไปดีกว่าพี่เราปล่อยเพื่อนไป
อุ้ย
เออนั่นแหละ
อุ้ยตูดโอ้โอ้โหหมอบแล้วเห็นตูดด้วยเฮ้ย ตูดแห่ง อเมริกา All for one
อุ้ยเชี่ย
สมาร์ท ป้องกันได้เว้ย ไม่เคยโดนใครเลยมีมีชิปล็อกไหมมีชิปล็อกมีซิปล็อกไหมเฮียชิปล็อกอะ
โอ้ย
ชี้หายละ
เฮ้ยพี่บอกพี่บอกของพี่เต็มเลยพี่สายพี่เต็มเลย
ได้ได้เดี๋ยวไปไปธรรมดาลงไม่จำ skill ไป ถามอะไร
เฮ้ยพี่มีใครมา เอาดิพี่โมเอาเลยโม
โอ้โอ้ช่วยเอาไม้ด้วยเอาไม้คานโอ้เกม Free Fire ความหวังชาติฝากไว้ตัวร้ายละเอาเลย นี่คมออกมา ออกมาออกไม้ ออกมาเร็ว
เฮ้ยพี่โมเฮ้ยพี่โมฟังผมด้วยพี่ฟังเยอะด้วย พี่โมพี่โม พี่โม เดี๋ยวพี่หนิวชั่วโมงก็ได้พี่แอบเฮ้ยไม่ทันทันปะ พี่โมพี่โดนตีนะพี่โมพี่โดนตีนะ
พี่รู้
สอนได้พี่สอนได้ไหม
สวนอยู่สวนอยู่โอ้
พี่โมพี่พี่ถึงดึงเวลาผมพี่ดึงดึงเวลาผมเกิดพี่ดึงเวลาผมเกิดนะ
ดึงดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่
อุ้มคุณค่าผมแล้ววะ
Driving in my car right after a beer. Hey, that bomb is shaped like a deer. D U I, how about you die? I'll go a hundred miles an hour.